สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอ่าในคลิปนี้นะครับผมก็อยากจะมาแนะนำไกด์ของเกม Gran Saga ให้ชมกันนะครับก็เดี๋ยวจะทยอยทำไกด์เกมนี้ออกมาให้นะก็สำหรับใครที่ไม่ทราบนะครับ Gran Saga Server Global เนี่ยกำลังจะเปิดให้บริการในวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้นะครับอีกวัน สอง วันเองเนาะอีกไม่กี่วันเองนะครับก็ใกล้แล้วนะสำหรับใครที่รอเล่นเกมนี้อยู่นะครับผมก็เดี๋ยวผมเริ่มทยอยลงไกด์ให้เลยละกันก็สำหรับไกด์ในวันนี้นะครับก็จะเป็นไกด์แนะนำตัวละครที่เราควรปั้นในช่วงแรกนะครับก็สำหรับเกม Gran Saga เนี่ยด้วยความที่เป็นเกมที่มีตัวละครค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเกิดเราเข้ามาดูเนี่ยตัวละคร Gran Saga เนี่ยมีเยอะมาก นะครับผมแล้วก็ ถ้าเกิดใครไม่เคยเล่นมาก่อนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าเราต้องปั้นตัวไหนก่อน ต้องปั้นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำให้รู้จักกันละกันนะครับผม สำหรับตัว patch ของ Server Global เนี่ยด้วยความที่ปัจจุบันผมไม่ทราบว่า Global เขาจะเอา patch ของญี่ปุ่นหรือว่าจะเอา patch ของตัว เขาเรียกว่าอะไรตัวเหมือนแบบช่วงเปิดเกมแรกๆมาที่ตัวละครมันยังไม่เยอะนะครับผมไม่ทราบว่าเขาจะเอา patch ไหนเข้ามาเพราะฉะนั้นเนื้อหาที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับก็จะอ้างอิงจากเป็นเนื้อหาช่วงที่เกมมันเพิ่งเปิดใหม่ๆละกันนะครับเพราะว่าตัวละครช่วงที่เกมเปิดใหม่ๆเนี่ยตัวละครมันยังมีไม่เยอะนะครับถ้าเกิดเราเข้ามาสังเกตดูเนี่ยปัจจุบันในเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยเขามีตัวละครเยอะมาก นะครับมีตัวละครเยอะมากแล้วจริงๆตอนเปิดเกมเนี่ยมันมีให้เราเล่นแค่ประมาณ หกเจ็ด ตัวเองนะครับผมไม่แน่ใจว่าออต้าท่าแสงตัวนี้มันมาเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าคิดว่าน่าจะยังไม่ได้มาตอนเปิดเลยนะครับเพราะฉะนั้นหลักๆเนี่ยมันจะมีหกตัวนี้ก่อนนะครับที่เป็นตัว เริ่มต้น แน่นอนนะครับที่ทุกคนมีตั้งแต่แรกนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นผมจะแนะนำแค่หกตัวนี้ก่อนละกันก็สำหรับอ่าตัวละครที่น่าปั้นในหกตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวผมแนะนำทั้งหมดสี่ตัวนะตัวแรกเลยก็คือ คิว อี นะครับอ่าคนนี้แล้วตัวที่สองก็จะเป็นวิน นะครับแล้วคนที่สามก็จะเป็นเนเมเลีย นะครับจริงๆมันจะมีเซเลียอีกคนที่น่าปั้นนะครับแต่เดี๋ยวเราพูดถึงเซเลียกันทีหลังละกันอ่ะก็สำหรับเหตุผลที่เราจะปั้นตัวละคร คิว อี นะครับ คิว อี เนี่ยเป็นตัวละครสายเวทนะครับธาตุไฟที่ จำเป็นในช่วงแรกนะครับเพราะว่าบทแรกๆเนี่ยบอสมันจะเป็นอ่าคือต้องต้องอธิบายอย่างนี้ว่าตัว Gran Saga เนี่ยมันจะแบ่งบอส แต่ละบทเนี่ยบอสแต่ละบทมันจะมีธาตุไม่เหมือนกันอ่านี่ก็อันเนี้ยมันจะเป็นบอสแต่ละบทนะครับคือ เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าบอสมันจะเป็นธาตุใช่ป่ะอันนี้เป็นธาตุลมธาตุดิน อันนี้ธาตุมืดแสง นะครับไฟน้ำอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้คือเป็นบอสที่แต่ละบทที่เราจะต้องเจอ นะครับคราวนี้เวลาเราปั้นตัวละครเนี่ยเราก็ควรจะต้องปั้นเผื่อสำหรับการสู้บอสพวกนี้นะครับ แล้วก็บอสตัวแรกๆที่เราจะเจอแล้วก็เป็นตัวท้าทายเนี่ยก็คือบอสกิฟฟินตัวนี้นะครับที่เป็นบอสธาตุลม อ่าตัวละครที่แนะนำให้ใช้สู้เนี่ยก็ต้องเป็นตัวละครธาตุไฟใช่ไหมแต่ว่าตัวละครธาตุไฟของเกมนี้มันจะมีอยู่สองตัวก็คือลาร์ดกับเซรีแอดนะครับที่ผม ไม่ได้แนะนำให้ปั้นลาร์ดเนี่ยเพราะว่า ลาร์ดนะครับมันเป็นตัวละครกึ่งแท้งนะครับเดี๋ยวเอาให้ดูนิดนึง
コイン拾いに行かない？あなたの力。
อ่านี่นะครับมันเป็นตัวละครกึ่ง tank กึ่ง damage นะครับคือเรื่อง damage เนี่ยอาจจะทำได้ไม่ดีเท่า คิว อี นะครับก็เลยไม่อยากแนะนำให้ปั้นลาสักเท่าไหร่อย่างน้อยในช่วงต้นเกมนะครับคือถ้าเกิดมันยังไม่ได้มี ช่วงเวลาที่เราต้องปั้นตัวธาตุเดียวกันสองตัวเอามาใช้เนี่ยคือคือในเคสที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือใช้ทั้งลาทั้ง คิว อี ในการสู้บอสธาตุลมใช่ไหมแต่ว่าทรัพยากรในช่วงต้นเกมเนี่ยมันมีน้อยนะครับมีน้อย ไม่พอที่จะปั้นตัวละครทุกตัวตอนแรกนะครับผมก็เลย ยังไม่อยากแนะนำให้ปั้นลาดนะครับอยากให้ ปั้น คิว อี ไว้ก่อนนะครับแล้วเอา คิว อี เนี่ยเป็นตัว damage นะอ่าแล้วตัวแทงที่เราจะใช้เนี่ยตัวถัดมาก็จะเป็นวินนะครับอ่าวินเป็นตัวละครธาตุดินนะครับอ่าเอาวินเป็นตัวแทงได้อยู่นะครับคือ เป็นแทงก็ได้ damage ก็ดีนะครับวินเนี่ยก็จะคล้ายๆลาดแหละแต่ว่าจะแทงได้ดีกว่าลาดนะครับข้อดีของวินที่ผมอยากให้ปั้นช่วงแรกเนี่ยก็คือมันเอาไว้ใช้สู้บอสชีว่าธาตุน้ำได้นะครับคือลาดเนี่ยถ้าเกิดเราปั้นคิวีกับลาดมาพร้อมกันใช่ไหมมันได้ธาตุไฟสองตัวแต่กลายเป็นว่าพอเจอบอสธาตุน้ำเนี่ยมาเอาธาตุไฟไปสู้ไม่ได้นะครับเพราะมันตีไม่เข้าก็เลยไม่แนะนำให้ปั้นไฟสองตัวพร้อมกันนะครับก็จะให้แนะนำแยกธาตุดีกว่านะเพราะฉะนั้นตัวที่สองที่ผมอยากจะแนะนำให้ปั้นเนี่ยก็คือเป็นวิน นะครับอ่าตัวนี้ นะครับธาตุดินอ่าก็ไว้ใช้สู้บอสชีวาได้นะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่จำเป็นด้วยนะในการสู้บอสชีวาเพราะเขามี skill อ่าเฉพาะตัวที่คนอื่นไม่มีที่เอาไว้อ่าเหมือนเคาน์เตอร์ชีวานะครับเดี๋ยวเรื่องการสู้บอสพวกนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้คุณผู้ชมดูอีกทีหนึ่งว่าเทคนิคการสู้บอสมันต้องสู้ยังไงนะครับไว้รอเกมมันเปิดก่อนแล้วเดี๋ยวทำคลิปให้อีกทีหนึ่งตัวละครถัดมาก็คือเนเมเลีย นะครับอ่าตัวนี้ก็เป็น ดี พี เอส ธาตุลมนะครับอ่าจะเน้นโจมตีเป้าหมายเดี่ยวมากกว่านะจะไม่เหมือน คิว อี คิว อี เขาจะตีหมู่ซะเยอะนะครับแต่ว่าอ่าเนเมเลียเนี่ยจะเน้นตีเป้าหมายเดี่ยวมากกว่าก็เป็นตัวละครโจมตีกายภาพด้วยนะครับคือเกมนี้นอกจากจะมีแบ่งธาตุแล้วมันยังมีแบ่งประเภทการโจมตีเป็นแบบเวทกับกายภาพด้วยนะครับอย่างเนเมเลียเนี่ยกายภาพวินกายภาพแล้วก็ คิว อี อันนี้เป็นเวทนะครับก็ตีเวทตีกายภาพเนี่ยมันต่างกันแค่เรื่องของใส่นะครับมันก็ของใส่ไม่เหมือนกันเฉยๆก็ถ้าเกิดเราปั้นตัวกายกับเวทแยกกันเนี่ยข้อดีอีกอย่างก็คือ artifact มันใช้แยกกันได้นะครับอย่างเช่นพวก artifact ที่เพิ่มพลังโจมตีกายภาพอย่างเงี้ยก็จะได้ให้เนมเลียใส่พวกเพิ่มโจมตีเวทก็เอาไปให้ คิว อี ใส่นะครับข้อดีมันก็ จะได้ใช้ของแยกกันได้นะไม่ไม่ของไม่ทับกันนะครับอ่ะก็อันนี้ก็เป็นตัว เนมิเลียนะครับก็อันเนมิเลียก็ไว้สู้บอสธาตุดินนะครับช่วงแรกเนี่ยบอสที่มันยากๆเลยก็จะไล่ไปเป็นลม ดิน แล้วก็น้ำแล้วก็ไฟนะครับคราวนี้ตัวธาตุไฟเวลาเราสู้บอสธาตุไฟเนี่ยเราก็ต้องเอาธาตุน้ำไปสู้
心の準備はできて。
ซึ่งธาตุน้ำที่มีให้เราใช้ตัวเดียวในเกมปัจจุบันตอนนี้ก็คือมีเซเลียดนะครับคือจริงๆเดี๋ยว patch มามันก็จะมีตัวธาตุน้ำเพิ่มแหละแต่ว่าตอนเกมเปิดไปใหม่เนี่ยมันมีแค่เซเลียดนะครับแล้วเซเลียดเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ เป็น support นะครับคือ support แบบจะเน้น support มากกว่า damage นะครับเพราะฉะนั้นตัว damage ที่ทำได้เนี่ยมันจะเบานะครับเบามากเพราะฉะนั้นตอนที่เราจัดทีมเนี่ยด้วยความที่เรามีตัวละครสี่ตัวสี่ธาตุใช่ไหมเวลาเราสลับทีมไปมาเนี่ยมันสามารถ จัดทีมที่เอาตัวแพ้ธาตุออกได้นะครับอย่างเช่นสมมุติเจอบอสไฟใช่ไหมเราก็เอาสามารถเอา เนมิเลียออกได้แล้วใส่เซเลียแทนนะครับมันก็จะเป็นตีที่ สมดุลนะครับมีตัว sup ตัว tank ตัว damage นะครับอ่าก็ เป็นสี่ตัวแรกที่ผมแนะนำให้ปั้นนะครับก็คือ คิว อี Win เนมิเลียนะครับแล้วก็เซเลียดนะครับสี่ตัวนี้นะที่ผมแนะนำให้ปั้นก่อนในช่วงต้นเกมนะครับเหตุผลที่ผม แนะนำให้ปั้นแค่สี่ตัวนี้นอกจากเอาไว้สู้บอสแล้วเนี่ยคือมันประหยัดทรัพยากรนะครับถ้าเกิดเราเข้ามาดูในส่วนของหน้า อัปเกรดตัวละครเนี่ยอ่าอันนี้เป็นหน้าอัปเกรดตัวละครนะครับคือ การอัปเกรดตัวละครเนี่ยมันใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าตารางการอัพตัวเนี่ยมันค่อนข้างเยอะเลยมีแบบเยอะมากนะแล้ว skill point ในช่วงแรกเนี่ยมันมีค่อนข้างจำกัดนะครับคือมัน skill point มันได้ตามเวลแหละแต่ว่าเวลาเราอัพ พวกเนี้ยมันจะต้องใช้ item นะครับที่มันเป็นลูกบาศก์กับไอตัวเศษมอนอันนี้นะครับคือสิ่งที่ใช้เยอะจริงๆและขาดจริงๆเนี่ยก็คือตัวเศษมอนนะครับเศษมอนเนี่ยขาดมาก แล้วมันต้องฟาร์มนะครับมันต้องฟาร์มหาแล้วตัวละครทุกตัวเนี่ยมันใช้เศษพวกนี้หมดนะครับ มันก็เลยใช้ของเหมือนกันแต่ว่า เหมือนเขาเรียกว่ายังไงอะพอมันใช้ของเหมือนกันของมันก็ต้องหามากขึ้นถ้าเกิดเราปั้นตัวละครเยอะขึ้นใช่ไหมผมก็เลยอยากจะแนะนำให้โฟกัสแค่สี่ตัวก่อนนะครับมันจะได้ประหยัดทรัพยากรที่ใช้นะครับคือเวลาเราเล่นเล่นไปในอนาคตเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสุดท้ายมันอัพเต็มได้ครบทุกตัวแน่ๆแหละ แค่มันใช้เวลานะครับแค่มันใช้เวลาถ้าเกิดใครอยากเล่นลื่นๆในช่วงเกมเปิดใหม่แรกๆเนี่ยก็แนะนำให้ปั้นตามที่ผมแนะนำไปก่อนก็คือสี่ตัวนะครับ คิว อี Win แนมเมเลียแล้วก็เซรีแอดสี่ธาตุพอดี นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นตัวละครสี่ตัวที่ผมอยากจะแนะนำนะครับส่วนเรื่องการปั้นตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปอธิบายแยกอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าตัวละครตัวไหนใส่ของอะไรบ้าง อ่าควรใส่ grand weapon อะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่า <coughs> พวกอุปกรณ์สวมใส่กับ เรื่อง artifact อะไรพวกนี้คือผมยังไม่ทราบว่าตัวเกมเซิร์ฟ global ที่เปิดเนี่ยระบบมันเหมือนกับเจเซิร์ฟญี่ปุ่นหรือเปล่าเพราะว่า ระบบพวกอุปกรณ์พวกนี้มันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับเปลี่ยนไปเยอะมากในจากช่วงเปิดเกมกับปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนไปเยอะมากแล้วผมไม่รู้ว่าเขาจะเอา patch ไหนเข้ามานะครับผมก็เลยยังไม่อยาก แนะนำเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไว้จะทำเป็นคลิปแยกอีกทีหนึ่งหลังเกมเปิดละกันว่าแบบ ควรใส่ของประมาณไหนใส่ artifact ประมาณไหนนะครับเนี่ยพวก artifact พวกเครื่องประดับเนี่ยควรใส่อะไรประมาณไหนนะครับก็เดี๋ยวไว้ทำคลิปแยกอีกทีนะก็ถ้าเกิดใครสนใจเกม Gran Saga นะครับแล้วอยาก เหมือน ได้ไกด์ ช่วงเล่นที่เราเล่นเนี่ยอยากได้คนแนะนำนะครับผมแนะนำก็กด subscribe ไว้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแนะนำเกี่ยวกับเกม Gran Saga นี้ออกมาให้เรื่อยๆนะครับคือผมก็เล่น Gran Saga มาสักระยะหนึ่งตอนที่มันเปิดใหม่ๆในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เลิกเล่นไปเพราะว่าอ่านไม่ออกนะ คือก็รอ global เปิดเนี่ยแหละก็เลยไม่ได้เล่นต่อนะครับแต่ว่าก็เล่นไปไกลอยู่นะครับเนี่ยก็เห็นเลเวลแปดสิบแล้วก็ เล่นเนื้อเรื่องไป ก็ไกลอยู่เท่าที่มันมีให้เล่นในช่วงที่เกมมันเปิดแรกๆนะครับ อ่าแต่ว่าเกมปัจจุบันตอนนี้เซิร์ฟญี่ปุ่นมันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับระบบอะไรหลายอย่างก็เปลี่ยนตัวละครก็เยอะขึ้นพวกบอสเบิร์ดอะไรพวกนี้มันก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับผมก็เลยแบบไม่สามารถ แนะนำได้ว่า ตัว patch เนี่ยบอสมันสู้ยังไงมันเพราะมันเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับก็เลยแบบเดี๋ยวรอเกมมันเปิดใน global ละกันจะได้รู้ว่าคอนเทนต์มันเป็นประมาณไหนแล้วจะได้ทำข้อมูลได้ถูกต้องนะครับอ่ะแต่ สำหรับคลิปนี้เรารู้ไว้เท่านี้ก่อนว่าตัวละครสี่ตัวที่เราต้องปั้นในช่วงต้นเกมเนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะครับอ่ะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปแบบนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์และ subscribe ไปด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวนี้ผม SumzGamer ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ